แม้จะเป็นอัลบั้มที่โปรโมทกันทั้งหมด 11 คนก็ตามนะคะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน คือแบบว่ามันตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีหลายปัจจัยเหลือเกิน อย่างแรกเลยก็คือเป็นอัลบั้มที่โปรโมทแค่ 11 คนใช่ไหม อย่างที่สองก็คืออาจจะเป็น MV ตัวอัลบั้มอันสุดท้ายหรือเปล่าที่มีพี่ฮันอยู่ใน MV นะคะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเผื่อไว้อะไรอย่างนี้ อย่างที่รู้กันว่าคุณยุนจองฮันนะคะ เมนของอีชันนะคะได้ทำการไปเป็นผบทบผู้บ่าวไทยบ้านเป็นพี่ทหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคลิปที่น่าจะลงก่อนคลิปนี้ในช่องเราล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเป็นคลิปส่งพี่จองฮันเข้ากรมนั่นเองทุกคน แต่ถึงกระนั้นแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังต้องไปต่อ support เซบต่อไปนะคะ ใดๆคือเซบประกาศทัวร์เอเชียไม่เอเชียทัวร์ world ก็ world แหละใช่ไหม ออกมาแล้วนะทุกคนสำหรับ 17 right here นะคะ คือวันที่เราอ่านน่ะคือวันที่ 14 ตุลาใช่ไหม เมื่อวานนี้เซฟเพิ่งแบบว่าเป็น 17 right here ที่โกยางอ่ะ เออ ก็คือที่โซก่อน ไม่ใช่โซ ก็โกยาง ใช่ที่โกยาง เออ นั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของพี่ๆไทยที่ check in in ราชมังนะคะทุกคน นู้นเลย ที่สุดแบบสุดท้ายของทัวร์นะคะปาไปเดือนกุมภาพันธ์แต่ถึงจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์แต่เราก็เป็นที่สุดท้ายของทัวร์วงเล็บหรือเปล่า ถ้าไม่มี encore นะใดๆคือเราได้วันที่ 15 กุมภาทุกคนซึ่งมันเก๋กูดมากเพราะว่าวันที่ 14 กุมภาไม่ใช่วันวาเลนไทน์ค่ะ วันเกิดกะลาด เอ้ยมันปัวมันปังขนาดไหนใดๆคือรายละเอียดยังไม่ออกมานะคะทุกคนไปแน่นอนวงเล็บถ้ากดบัตรได้ ถ้ากดบัตรทัน <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องมาทำคลิปแบบว่ากดบัตรเหมือนปีที่แล้วแน่ๆเลยทุกคนเออเพื่อนแล้วแบบเจอกันอินราชมังแน่ๆปีหน้า พูดเหมือนไกก็ปีหน้า <laughs> ไหนรีวิวชีวิตที่เมนเข้ากรมสิ คือเราเนี่ยเป็นแบบผู้สาวสำน้อย ตัวน้อยกระจิตริด ตั้งแต่ ติ่งมาไม่เคยได้ส่งเมนเข้ากรมเลย นี่เป็นคนแรก รู้สึกวิววิวนิดนึง รู้สึกแบบมันจะยังไงต่อ <laughs> เวลาที่ดูคลิปพี่ฮันใน TikTok ดูได้ดีเนี่ย ก็มีน้ำตา <laughs> เหมือนเราแบบเออคงคิดถึงแน่เลยเนาะอะไรอย่างงี้ คงจะแบบว่าใจหายแน่ดูคิดถึงแน่เลย แต่ว่ากลับมาแน่นอนค่ะ คุณจุนทำบอกกลับพี่กลับมาแน่นอน <laughs> แล้วแบบพี่ฮันก็คือไปดูคอนเซปต์ที่โกยางเมื่อวานด้วย ก็ยิ่งใจฟูไปใหญ่ว่า โอ้ นึกออกปะ อย่างเงี้ยนึกภาพออกปะเออนั่นแหละ ซึ่งไลฟ์สุดท้ายที่พี่ฮันมาขึ้นก่อนไปเข้ากรมก็ยังมานั่งแทไก่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เรา อยู่ต่อไปสู้ต่อ <laughs> แล้วก็แบบว่าพูดถึงพี่จุน เพราะว่าพี่จุนไม่ได้เข้าร่วมโปรโมทครั้งนี้ แล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมทัวร์ครั้งนี้ด้วย อาจจะเพราะว่าติดงานแสดงอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ แต่ถ้านานขนาดนี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์นะ แล้วดูเหมือนจะเป็นซีรีส์พีเรียดจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์พีเรียดมากทุกคน เพราะฉะนั้นอยากดูมากว่าแบบมันจะออกมาเป็นผลงานแนวไหน เพราะฉะนั้นก็ชอบแนวพีเรียดอยู่แล้วอะไรเงี้ย รอดูรอชมนักแสดงหน้าใหม่คุณบุญจุนทวีวงเล็บประสบการณ์ 10 ปี <laughs> คือแบบรอชมเลยค่ะ คือแบบช่วงนี้พี่จุนน่าจะเข้าออกเครื่องเตียนหรือเปล่า น่าจะเป็น feel นี้ปะคือแบบพูดแล้วมันตื่นเต้น พูดแล้วมันตื่นเต้นได้ๆคืออย่าตัดต่อนานเหมือนซีรีส์เรื่องก่อนนะ <laughs> รออยู่นะคะ